ก็เงอะ
ข่อยใส่น้ำซอสอยู่หั่นเด้อแม่เด้อ เนี่ยน้ำซอสอยู่เนี่ย เอากินเป็นไดซิมเบิ่งแล้วติ
จิ้มแล้วก็คือไข่เฮานี่ล่ะมันทั้งอัน
มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้ะ
มาลูกหลานเอ้ย
ปิ้ง ปิ้งตับปิ้งกึนปิ้งไต
มากินข้าว
อืม
กับไข่แฝด
ตำบักทั่วอืมน่ากินจะหยำบ่ได้หรอกเด้อ แล้วพ่อกินข้าวเจ้าอืม
กิน กินเออกินน้ำตาเปรี้ยว
มันคือไข่ธรรมดาเราบ่แม่
เออ
รสชาติเดียวกันแต่ว่ามัน
เออแต่ว่ามัน
กินไข่แฝด
อืมไข่เหลืองเป็นสอง
เออ
โอ้กูก็กินข้าวคำใหญ่คือเก่าล่ะแล้วเดียว
เป็น เป็นขั้นขาวขาวอันขาดขาวขันไว้
อืม
อืมเอากิน
แล้วก็ปิดสองอัน
กินไปไหม
อากิน
เกิดมาก็ค่อยเห็นนี่แหละ
แม่อัน
อืม
อันนั้นบ่ยายเหยือส้มบักถั่วบ่รึตำบักถั่วมื้อนี้ บ่ใส่บักนาวใส่
สมก็บ่ถึงมือนั่น
หมดตัวบ่
อืม ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้องกินข้าวคำใหญ่คำโตอีกคือเก่า อืมทานหอยมันคืออันนี้ลาบถั่วด้วยแม่เด้อ
อืม จำแล้ว
ลาบงัว
แซ่บอยู่
อืม
ลง
ไข่ นั่นทั้งนั้นอันนึงนี่ทั้งนี้อันนึงนั่น ไข่แฝด <laughs> เกิดมามันก็เคยได้กิน
เผ็ดเด้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นอีกบ่บ่
บ่เคยพอเด้บ่เคยพอติ ติ
บ่บ่
ไข่ตามตลาดก็มีเด้
บ่ได้ซื้อมากินจักเทื่อ
เด้ เขาเอิ้นไข่แฝดเด้
บ่มันหลงมาแต่จั่งซี้สมัยแต่กี้ก็ม
อ๋อเคยเห็นจังซั่นน่ะ
ีอือก็คือกันล่ะ
อืมใจละหน่วย
บ่ทันหรอก
มาหลงมาน้ำกัน
อืม
นี่ไข่แฝดเห็น
นี่มันก็มาเป็นลักพุ่นเนาะ
เขาเฮ็ดเอา
เขาคัดเอาโดยเฉพาะเนาะ
เอาเป็นฟาร์ม
อืม
แต่คนแฝดก็ยังเฮ็ดได้
มัวแฝดพ้นแฝดแต่กี้มิจะพ้นแฝด
อืม อาหารหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เหลือลาบเหลือเมื่อคืนนี่ก็เอามาคั่วปรับปรุงคั่วอันนี้ก็ผัดเมื่อคืนนี่ก็มาอุ่นอันนี้เฮ็ดใหม่ อืมต้มไข่ได้งามเว้ยพุ่น ต้มไข่อย่างตุ่มไข่แฝด เอากินอันนี้มันปิ้งตับไก่กึนไก่จ้ะยายพรกับอีแม่แขวบ่ปานใดก็คือสิกินบ่ได้ ถ้าข่อย
ตับ
ข่อยกับยายละตีนี่ฟาดบึ้มโลด
ไข่แขวบ่ดี แขวบ่ดีก็กินไข่
ทั้งกินทั้งเว้าอีกคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยล่ะ
ไปตัดมัน
ละ
ยกไปโลดเออ ลงถ้วยมันสิเหี่ยลงหั้นลงมา อืม เครื่องแล้ว
เว้ยทั้งกินทั้งเยี่ยม
ทั้งกินทั้งเอี่ยม กินน้ำลงไปบางหันมันบอก อืมได้ ข้าว
ลาบจ้ะพี่น้อง
ข้าวขวบ มาขวดนะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
ทั้ง